สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ ผมมาอธิบายเพิ่มเติมเรื่องของสายไฟ เครื่องปั่นเครื่องปั่นไฟ นะครับ รุ่น สองพันห้าร้อย แล้วกันครับ สองพันห้าร้อย สองพันเก้าร้อย หกพันห้าร้อย สายไฟจะใช้เหมือนเดียวกันหมดเลยนะครับ สามรุ่นนี้คือรุ่นใหญ่ไปละ ยกเว้นตัวเล็กสุด เก้าห้าศูนย์ บี ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไป นะครับ คำถาม ที่พี่ถามมาเมื่อกี้ผมจะไล่ตอบทีละข้อเลยแล้วกันนะครับ สายเนี้ย มีไว้ทำไม อ่าสายนี้เป็นสายขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ ในกรณีที่เราจะใช้ สตาร์ทมือนะครับ แต่ถ้าเราไม่ใช้สตาร์ทมือแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องใช้นะครับ ทิ้งไปเลย แบบสตาร์ทกุญแจนะครับ ไม่ต้องใช้ มันจะพ่วงกับขั้วลบของแบตเตอรี่ ทีนี้สายไฟที่มีคำถามมาตอนแรก นะครับ คือมันจะออกมาชุดเนี้ยมีทั้งหมดอยู่ห้าเส้น ห้าเส้น สีดำและแดงเส้นใหญ่ สังเกตนะครับ แดงมีสองเส้นนะครับ แต่แดงกับดำเส้นใหญ่เนี่ย มันจะเป็นไฟ ไฟสองร้อยยี่สิบจริงๆเลยนะครับ สีดำเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาที่เต้ารับ ตัวหนึ่งนะครับ ส่วนสีแดงจะวิ่งไปเบรกเกอร์ ออกเบรกเกอร์ก็วิ่งไปเต้ารับ แต่ถ้าเราไม่ใช้เบรกเกอร์ก็วิ่งไปเต้ารับทั้งคู่เลยนะครับ คือแดงกับดำเข้าไปเลย ส่วนสีเขียวเหลืองเนี่ยเป็นสายกาวนะครับ สายกาว นะครับ อ่า ทีนี้สีแดงเส้นเล็กกับสีขาว สีขาววิ่งไปขั้วลบของ ดี ซี นะครับ สีแดงเนี่ยวิ่งเข้ามานี่ก็คือฟิวส์ถ้าไม่ใช้ฟิวส์ก็วิ่งเข้าไปขั้วบวกของ ดี ซี ได้เลยนะครับ เราแยกเป็นสองชุดนะครับ อ่า ชุดนี้ไฟ สองร้อยยี่สิบ อันนี้ไฟ ดี ซี นะครับ สีแดงเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆ มันจะเล็กกว่ากันนิดนึงอ่ะ นะพี่นะ อ่า ทีนี้คำถามก็อีกคำถามหนึ่ง มาสายนี้ครับ สายที่มีปลั๊กเสียบตัวเนี้ยมันต่อกับอะไร จริงๆ คือสายเส้นนี้คือสายคอยไฟจุดระเบิดนะครับ นี่มันมาพ่วงกับชุดนี้ นะครับ ปึ๊บ นี่ มันเข้ามาที่สวิตช์กุญแจครับ ดำเหลืองเนี่ยมันมาที่สวิตช์กุญแจ แล้วทีเนี้ยดำเหลืองเส้นเนี้ย นะฮะ สังเกตนะครับดำเหลืองเส้นเนี้ยมันก็จะวิ่งมาที่ สีแดงเส้นนี้เหมือนกัน นะครับ สีแดงไฟ ดี ซี เนี่ยมันวิ่งมาเส้นนี้ ตอนที่ผมขายเนี่ยผมไม่ได้มีชุดนี้ไปให้ ผมไม่ได้มีชุดนี้ไปให้นะครับ นั่นหมายว่าเราสามารถพ่วงกับแดง ดี ซี เข้ามาตรงนี้ได้เลย นะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยลองนะครับ <laughs> แต่กระบวนการเบื้องต้นมันเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดเราจะใช้ไดสตาร์ท ก็ ต้องซื้อสวิตช์กุญแจเพิ่มนะครับ ต้องซื้อสวิตช์กุญแจเพิ่ม แล้วก็ไปพ่วงแบตเตอรี่ตามปกติได้เลยนะครับ เนี่ยกลไกก็จะมีประมาณนี้ครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วให้เราแยกสายไฟออกเป็นสองชุดก่อนนะครับ ชุดหนึ่งคือของไดปั่นไฟคือไปฝั่งนู้นมันจะไม่มันจะไม่ค่อยยุ่งกันเท่าไหร่ ทีนี้อีกชุดหนึ่งฝั่งนี้จะเป็นชุดของเครื่องยนต์ ไฟที่จะมาเลี้ยงคอยเครื่องยนต์ มันไม่มีให้ครับมันไม่มีให้เพราะว่าเราแยกไปทีนี้เราต้องใช้เทคนิคส่วนตัวที่เราจะต่อกันเองแล้วแหละนะครับเพื่อให้ไฟมาป้อนกับคอยนะครับ เพื่อให้ไฟมาป้อนกับคอย ไม่งั้นมันสตาร์ทไม่ติด นะครับเบื้องต้นจะเป็นแบบนี้ครับเบื้องต้นจะเป็นแบบนี้ ลองดูนะครับถ้าติดขัดตรงไหนก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ส่วน กรณี ที่พี่ถามว่า สตาร์ทเครื่องให้พี่ดูหน่อย ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมจะติดเครื่องใหม่กว่านี้นะครับ เอาเครื่องใหม่ๆเลยแล้วก็เดี๋ยวเราประกอบสตาร์ทเครื่องชมให้ชมนะครับ อืมมันก็จะใช้งานทีนี้แผงหน้าหน้าปัดเป็นอย่างนี้อ่าโทษทีลืมดูลืมบอกอ่าแผงหน้าปัดนะครับ อันเนี้ยสีแดงสีแดงอ่ะวิ่งมาเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับไม่ใช้ก็ได้ครับ แต่ว่าจริงๆที่เขามีคือการไฟลัดวงจรนะครับให้มีเบรกเกอร์ไว้ รุ่นนี้ก็จะมีเต้ารับได้สองเต้า นะครับ เต้ารับมันก็จะพ่วงกันนะครับ พี่จะใส่สามเต้าสี่เต้าก็ได้ มันพ่วงกันหมดครับ นะครับเบื้องต้นจะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ถ้าเกิดสงสัยตรงไหนก็ โทรมาขอคลิปเพิ่มเติมได้นะครับมันเราสื่อสารกันวิธีนี้น่าจะเข้าใจกันง่ายกว่าครับพี่ครับสวัสดีครับ